เอาแล้วสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Melon Sandbox นะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็ เอาจริงผมเล่นมานานแล้วแหละ แต่ ไม่ได้เล่น กับคนดู เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผม ขี้เกียจ เออขี้เกียจถ่ายคลิป แล้วเพื่อนผมเนี่ยเขา บอกว่า เอ้ยมาลงคลิป Melon Playground นะ เอ้ย Melon Sandbox หน่อย ผมก็เลยมาลง เอาจริงผมก็อยากทำคลิปแหละผมไม่ได้ขี้เกียจแล้วแหละ ผมอยากทำคลิปแล้วแหละแต่ ทำคลิป มา เดี๋ยวผมจะมา เฮ้ย อยู่ดีทอรี่ แล้วทำไมมันกลายเป็นตัวนี้ล่ะ นี่มันต้อง นี่ตัวนี้ นี่ผมมีปืนด้วยนะ อันนี้ปืนมันไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้มันเป็นแบบ mod เป็น mod <laughs> Skibidi Toilet เดี๋ยวผมว่าจะโหลดมาอีก คุณรู้ไหมฮะ ไอ้ของพวกเนี้ยมันทำอะไรได้รู้ไหมฮะ ซึ่งไอ้กระสุนพวกเนี้ยมันคือกระสุนพลังพิเศษนะ ซึ่งกระสุนแรกเนี่ยมันจะเป็นกระสุนระเบิดนะ ซึ่ง เวลายิงแล้วอะ ถ้า มีคนถืออยู่อะ แล้วเขามายิงเนี่ย มัน เห็นไหมฮะคือมันแรงไม่พอนะ คือมันจะกระจายด้วยนะฮะ คือ damage มันจะกระจาย ถ้าอยู่ไกลประมาณนี้ มันก็จะแบบ โดนประมาณนี้ แต่ถ้าแบบ ใกล้แบบติดอันนี้เลยนะทุกคน ถ้าใกล้ติดอ่ะ คือมันจะส่งผลต่อตัวเองเยอะอยู่ แต่ไม่รู้ นี่ คือไม่แน่มันแบบใกล้ประมาณนี้ เออ ไม่โดนได้ไง ประมาณนี้แหละ แล้วก็ นี่ผมมี Titan Cameraman ด้วย ขอขยายสักแป๊บหนึ่ง Titan Cameraman คาร่า <laughs> โอ้ยพูดพันไปหมดแล้ว ผมบอก Titan Cameraman แต่ทางคารามา ซาเกโยอ่ะ อันนี้ก็เป็น แบบตัวใหญ่นะ นี่ก็คือ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือคาเมล่าแมนปกติ นะ อันนี้พี่คิริโตะนะคิริโตะจำได้ไหมฮะ ที่แบบ มันมี เอ้ย ผมลืมบอก ผมมีโล่ด้วยนะ อันนี้คือโล่นะ ก็อยากให้โล่อยากขึ้นก็ขยาย คือโล่มัน ไม่ใช่แค่นั้นนะคะมันกันระเบิดได้ด้วยนะ ซึ่งระเบิดอะ ไม่เชื่อทุกคนลองดูนะ ทุกคนทำให้ดู ลองกันระเบิดได้จริง มันอยู่นี่นะฮะ แค่ถือมันกันนี่แหละแต่ถ้า ประมาณเนี้ย เป็นแบบไหน โอ้ เห็นไหมฮะมันกันระเบิดได้นะคะ <laughs> นี่ว่าโดน น่ะมันกันได้หลายระเบิดเลยนะฮะระเบิดนี้ sorry ระเบิดนี้มันกันได้นะ มันเหมือนมันกัน เหมือนมันสะท้อน damage นะ มันเหมือนว่า ไม่ตัวละครผมใหม่เป็นนึงนะ อันนี้คือยาทำให้ไฟเนี่ยมันไม่ลุกใส่ตัวแล้วนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะ นี่ ไฟอ่ะคือไฟมันจะทำอะไรตัวนี้ไม่ได้เลย นี่นะฮะ แล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะคือไฟเนี่ย นี่ผมมีของเล่นอันนี้ด้วย ซึ่งเวลาเรายิงอ่ะมันจะทะลุทุกอย่างเลยครับทุกคน โอ้โห แม้แต่โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในนี้อ่ะยังทะลุอ่ะ นี่นะ คนดูนะคนคอยดูนะ คอยดูนะทุกคน เห็นไหม ทะลุเลยทุกคนเนี่ย โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ทะลุ แม้แต่ ปืนตัวเองก็ทะลุ มันทะลุหมดนะ มันก็เหมือนกับไอ้ skill เหมือนกับไอ้นี่แหละ เอ้ยไม่ใช่เหมือนกับไอ้นี่แหละไอ้มีดอันใหม่ของใหม่มีดอันใหม่ ซึ่งไอ้มีดเนี่ย มันจะสามารถเนี่ยทำแบบนี้ปล่อย กดค้างนะคนต้องกดค้างแล้วก็ลาก แล้วก็ปล่อย โอ้ย น่ากิน น่ากินจังเลย อันนี้มันคือเอาไว้ตัดสายดูสายอ่ะ มันตัดได้หมดเลยนะ ซึ่ง แล้วคน อันนี้มันเป็นแค่เครื่องเป่าฝุ่นนะ มันไม่มีอะไรมากหรอก อันนี้มันไม่ได้เจ๋งไม่ได้ที่ คนอยากรู้ไหมอันนี้มันคืออะไร คือที่ยิงตะปูนะ ซึ่ง แนะนำนะ เวลายิงอ่ะ คุณอย่าปรับเป็นศูนย์เด็ดขาดเลยนะ ถ้าคุณปรับเป็นศูนย์ คนคอยดูนะ แหลกนะ ถ้ายิงเองแหลกนะ ไม่ช่วยนะ คุณมาบอก เอ้ย ผมแหลก ผมแหลกแบบนี้ไม่ได้นะ บอกนะว่าแบบอย่านะ 0.1 เนี่ย เวลาปรับไปเนี่ย เห็นไหมมันก็จะยิงรัวนะครับ คือทุกปืนเลยมันจะยิงตลอด มันจะยิงรัวตลอด ซึ่งสิ่งที่มันทำให้ยิงรัวก็คือ ไออันนี้นะ ช็อต เออ นั่นแหละ ไม่เก่งอังกฤษ ไม่เก่งอังกฤษ ไม่เก่งอังกฤษมากเท่าไหร่ เออ นี่ผมมีจะทำสปีกเกอร์แมน จะทำสปีกเกอร์แมน แล้วก็นี่นะ นี่นะ ทีมจอร์ซีน่า นี่นะ เปิดมาต่อยกันเลยฮะ ต่อยกันเลย อุ้ย เนี่ย อันนี้มันแหลมมา เห็นตรงปืนไหม ตรงปืนอ่ะ คุณรู้ไหมว่า ปืนเนี่ย มันก็คือมือ แล้วมือมันก็มีมืออีก เออ คือมันมีมือสองอันนะ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องแปลกนะ ไม่แปลกหรอกอันเนี้ย เพราะมันคือ โอ้โห ล่องหน ล่องหน คือ เนี่ย มันจะมีปรสิตเข้าไปใช่ไหม แล้วมันก็จะติดแบบนี้ นี่ มันเป็นเรื่องง่าย มันคือไฟฟ้า คน มันคือไฟฟ้า ไฟฟ้าที่แบบติดปรสิต ซึ่งเราสามารถ เฮ้ย เอาใส่นี้มันก็ดีนะเนี่ย ว้าวว้าว เออ ตาโยดี แอนดาวี โอ้ย เร็วของแท้ครับ เป็นซิมินีนอนนันดับบินเยสซิมินีนอนปีปี ไม่ใช่คนละตัว เอ้ยมีเดพูด้วยนะฮะ เดพู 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 ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะที่มันแดงมา มันไม่มี เดพูออกกำลังกาย บอกไปก่อนเดพูออกกำลังกายด้วยได้นะ นี่เดพูออกกำลังกาย คุณลองมองอันนี้เป็นดัมเบลสิฮะแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้เนี่ยออกกำลังกายด้วย ไม่ใช่มันจะแบบหยิบได้นะคือมันหยิบไม่ได้นะคะทุกคนเขาไม่ตั้งใจทำให้มันหยิบหรอกแต่ พอเวลาเราจะเอามาวางเนี่ย มันหยิบเองไง ไม่เชื่อทุกคนเนี่ยเห็นปะ มันหยิบไม่ได้นะทุกคน อันนี้ก็ อันนี้นะ อันนี้เฟรดดี้ฟาสแบร์นะเฟรดดี้ เอ้ยอันนี้ Speaker ผู้หญิง Speaker Woman ก็อันนี้ก็ Speaker Man ใส่หูฟังอันนี้ก็ Speaker Man อันนี้ Spider Cameraman ไม่ต้องงงนะอันนี้มันคืออะไรอันนี้มันคือขามันนะ อันนี้มันเป็นขา ต้องเอามาต่อกันนะ ก็ลำโพงเหมือนกันนะลำโพงก็ใช้ขาเหมือนกันนะ ลำโพงไม่ต้องแปลกใจ นะทุกคน ไททันเหรอ ยาลาลาลาโกเบแอนดาเดบีซี อ๋ออันนี้ไททันอันนี้ไททัน เฮ้ยดาโกเบ แอนดาเดบีซี นี่นะ นี่ไฟนะทุกคน คือถ้าทุกคนอยากให้มันสมจริงขนาดเนี้ย คนไม่จำเป็นต้องเอา เป็นไฟไออันนี้นะ คนเอาไฟฉายเลยก็ได้นะ คือถ้าอยากให้มันสมจริงอ่ะก็คือเอาอันเนี้ยอันนี้มาด้วยแล้วก็ไฟฉายด้วย ทุกคนเอาให้ดู ปรับเป็นสีแดงก่อน แดงแดงแป๊ดเลย อ่อนหน่อย อ่ะประมาณนี้แหละ โหหนัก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 ตาย มันก็จะประมาณนี้มันก็จะเท่กว่าเดิม อยากให้มันเป็นแบบนี้ก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นั่นแหละแล้วก็ทำให้มันล่องหน คือถ้ามันไม่ล่องหนมันก็จะ เดี๋ยวคอขาด นะฮะ ท่านผู้ชม นี่นะฮะ เอ้ยลองหนก่อนสิ ว้า นี่แล้วมันจะสมจริงขึ้นนะทุกคน สิ่งที่มันไม่สมจริงนะก็คือไฟนะไฟมันไม่สีขาวนะ เอาง่ายทำแบบนี้ยังดีกว่าอีก คือถ้าแบบ บัก โธ่นึกว่าบัก นึกว่าบัก นี่นะ จริงนะทุกคน อันนี้ผมเซฟจริงๆ ผมไม่รู้ว่าผลจะเป็นอะไร แต่ที่รู้ว่าผมขี้เกียจพิมพ์ อันนี้เดฟูนะเดฟู อันเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย คือ เขาใส่ไปเองนะ ท่านผู้ชม แล้วทุกคนรู้ไหมทำไมเขาล็อกเพราะว่า มันยืมไม่ได้นะทุกคน โอ้ยเขาอาจจะ ไม่ยอม เอ้ย ติดเลยเหรอ ติดเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะจบแล้วฮะ ผมจะไปแล้ว ผมจะไปแล้วฮะ เนี่ยติด โรคพี่หนวดนะ ชีวิตติดหนวดนะ ก็บ้าแล้วฮะ นี่ มาต่อทุกกันต่อทุกกัน